เอาละสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม PYCSRJ และ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm โฟร์ teaser มาอีกแล้ว โอเค เราข้าม teaser เลย เราเข้าไปดูเนื้อเรื่องกันนะครับ เมื่อ part ที่เราเล่นไปแค่ตอนเดียวนะครับ เพราะมันยาวมากเลย ยี่สิบ กว่านาทีเลยนะ ไปดู <coughs> นะครับผม ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม อากาศเปลี่ยนผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายเนาะ อ่า งั้นเราเล่นสมรภูมิของเราเด็กหนุ่มภาคจบไปนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่วิถีแห่งแสงสว่างนั่นคืออยู่ในขุมนรกกับ อ่า ส่วนเสริมของหนทางที่แยกจากนะครับ วิถีแห่งเงามืด เราจะมาเล่นอ่าอยู่ในขุมนรกก่อนนั่นเอง เข้าเข้าเข้าความตายนะครับ part ของ naruto นั่นเองไป
俺は
ฉันน่ะ
死んだのか。
ตายแล้วงั้นเหรอ
ここは。
ที่นี่มัน
あの世との狭間だ。
อยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้าน่ะ
内葉の者よ。
คนแห่งตระกูลอุจิวะเอินโอตานั่น
その目、まさか
หรือว่า
じいちゃんも
โออินก็เป็นคนตระกูลอุจิวะงั้นเหรอ
うちはの。
痛みを感じるということは、
อาที่รู้สึกเจ็บ
まだ生きているということだ。
ก็แสดงว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ยังไงล่ะ
じいちゃんが助けてくれたのか。ありがとう。
ขอบคุณฮะ
礼を言うのはまだ早い。
ขอบคุณกันนะมันยังเร็วเกินไป
その分の恩はしっかり返してもらうつもりだ。
ข้อใจเจ้าตอบแทนบุญคุณเรื่องนั้น แบบเต็มที่เลยทีเดียวเชียว
それはいいんだけど、何すりゃいいんだ？俺は木の葉へ帰らなきゃなんねえんだけど、今は戦争中だ。写輪眼もやっと開眼したし、
อ่า
これで今度はもっと仲間を守れる。
もっと仲間を守るか。
ปกป้องพวกพ้องเหรอ ฮะ
なんだよ。
อะไรเหรอ
お前のその体、
ร่างกายของเธอน่ะ กลับไปเป็น ninja ไม่ได้แล้ว
もう忍びとしてはやっていけまい。現実を見ろ。
ลองมองดูความเป็นจริงสิ
この世は思い通りにはいかぬことばかりだ。
うるせえよ。俺はこんなとこに長居はしたくねえんだ。
ผมไม่อยากอยู่ที่ตลอดไปหรอกนะ ภาพ
やめておけ。お前も俺も、ここより出ることはできん。この体ではな。
てめえは一体何者だ。
俺は
ข้าคือ
内葉の亡霊、
วิญญาณแห่งตระกูลอุจิวะน่ะ
内葉マダラだ。
อุจิวะมาดาระมะ
マダラ
มาดาระเหรอ
マダラなら
อ่ะแล้วมันตายไปแล้วมันใช่หรือไง
とっくに死んでなきゃおかしいだろ。
มันตายแต่ยุคไหนแล้ว
いつの時代の話だよ。
俺は時代遅れの産物か。確かに。
ข้าเป็นคนตกยุคกันเหรอ <coughs>
俺は後ろの魔像からチャクラを常に供給し続けなければ、
อ๋อ
あっという間に死んでしまう。
กินพลังงานของเอลรูมานอกรีดนั่นเอง
死に損ないだがな。
その死に損ないがこんなガキ捕まえて何しよってんだ。
この世の因果を断ち切る。
ข้าจะตัดวัฏจักรโลกใบนี้
勝者だけの世界、
โลกแห่งผู้ชนะ โลกแห่งสันติภาพ
平和だけの世界。
โลกแห่งความรัก
愛だけの世界、
ก็จะสร้างโลกที่มีแต่สิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
それらだけの世界を作る。
知るかよそんなの。
ผมไม่สนเรื่องแบบนั้นหรอก
俺はただ
แค่อยากจะกลับไปหาทุกคนเท่านั้นเองละ
みんなのところへ帰りたいだけだ。
勝手に死ぬならそれでもいいが、
อยากจะตายก็ตามใจแต่ข้าขอรับนี่วงแหวนไปแล้วกัน
代わりにその写輪眼はいただくぞ。
なんで目を欲しがる。お前はもう写輪眼を持ってんだろ。
โอ้ยมีอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง โอเค
右目がまだ入ってなくてな。
<coughs> ข้ายังไม่มีตาขวานะ
写輪眼は左右揃って本来の力を発揮するものだ。
俺がカカシと揃えばより強くなれるってことじゃねえか。リンも今度こそ二人でちゃんと
แน่นอน
守れるってことじゃねえか。なおさらここにはいられね
หาน้ำหาขนมมานั่งดูได้เลยนะครับผม
え。待ってろよカカシ、
สำหรับ part นี้
リン。
การเล่าเรื่องดีๆเรื่องนึงเอง
俺は生きてる。
あとは任せる。
เดี๋ยวก็ฝากด้วยล่ะ เราเซตสึขาวนะครับเจ้าตัวนี้ <coughs> ย้อนถึงอดีตนั่นเอง
強がって傷を隠してもダメ。ちゃんと見てんだから。
ฉันน่ะมองอยู่ตลอดแหละ
リン。
ลินอ๋อยังคิดถึงลินอยู่นะครับ
またリンって言ってる。
เรียก เรียกชื่อลินอีกแล้ว
どう何やってんだてめえは。
いやー、またリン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 ってつぶやいてたから、どんな夢見てんのか気になっちゃったって、てへ。
そういう時のオビトはだらしない顔してて面白いんだよね。
よだれまで垂らす時あるし。
<laughs>
ぐるぐる、お前笑ってんじゃね
ごめんなさいっす。
え。はあ、ここに来てずいぶん経つな。初めてお前らを見た時は度肝抜かれたけど、
มันอึ้งสุดๆไปเลยอ๋อเซสึขาว
魔像から作られたんだっけか、そのデク人形は。
僕らからすると君の方がデク人形だけどね。
そうそう、人間のくせに体半分は僕らと同じ人造体なんだからさ。
マダラが気になるの？
因果を切るだのなんだのと、わけわかんねえ話だけして自分はずっとお眠か。
あ、
บนมาดาระนะฮะ
分かってなかったんだ、マダラの話。
まあ簡単に言うとね、本当の世の中の嫌なことを捨てて
part นี้ก็น่าจะนานแน่นอน
いいことだらけの夢の中に逃げちゃおうって話。
เอาอีกแล้วน่าจะได้ part เดียวนะครับผม ปล่อยไปเลย
夢だから何だって思い通り。
หาน้ำหาขนมมานั่งกินมานั่งอ่านได้นะครับสนุกดี
死んだ人だって生きてることにできる。
なんだそりゃ。今度はバカバカしすぎて意味わかんねえよ。
君の頭だとそうなるだろうね。
うるせえ、お前なんかもっと頭悪そうじゃねえか。
正解。
たく、バカにしてんのかバカなのか。って、今はそんなことどうでもいいか。とにかく少しでも早くこの体になれねえと。よし、お前らそろそろあれやるぞ。
はーい、リハビリ修行っすね。
準備はできてんだろうな。
もちろん。
よし、行くぞ。
เอาละโอบิโตะทำกายภาพบำบัดนะครับผม อ่าโคนโคนเจ้าตัวม้วนๆซะตอนนี้พวกนั้นยังไม่มีชื่อนะครับเลยเรียกเจ้าตัวม้วนๆไปก่อนนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ย
手加減抜きでやる。
เออ โอเค
覚悟しろよお前ら。
อ่า
こっち来い。
ครับนะครับ ไฟยักษ์
少しは手加減してほしいんだけど。
初めに言っただろ、手加減抜きだって。
ไฟยักษ์
そんなこと言ってたっけ？もう忘れちゃったよ。
มา
僕ら過去のことにとらわれない趣味なんで。
おらおら、どうした。
ไม่แน่เอาเข้าไป
強かったぜ。
そんなこと言われてもね。僕らカカシのこと詳しく知らないし。
เอาเข้าไป นี่ฮะเราฝึกร่างกายให้ชินแล้วเนี่ย โอ้เยอะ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  ระวังกำลังเสริมของเส้นของเส้นสีขาว ไอตัวม้วนๆมาแล้วอ่ะ
本物どれだ？
นี่แน่
外れ。
อ๋อ โอเค
カトンゴ
ครับ เอาไฟเอาไฟลูกไฟยักษ์
手合わせをやるたびに思ってたけど、君は
โอ้ให้ลาบนะฮะ
戦いの基礎はできてるよね。
当然だろ。こちとら湊先生に指導してもらって、私の手合わせでボロボロにされた身だぞ。
ไฟยักษ์
あのさ、
ไม่แน่
微妙にかっこ悪い話になってる。
เอาให้ลาบ
うっせえ！
โอ้ผมมาโจมตีแรงพอสมควรนะครับผม แต่ประมาทไม่ได้เลย มาอีกแล้ว
本物どれだ？
ไปตัวนี้ นี่แน่เอ้าไม่โดนอ่ะไม่ถูกตัวครับ
外れ。
เราก็จะโดนอย่างนี้นี่เอง มามามาลงเยอะๆพวกมึงอะ
カトン豪華級の術。
มา มามากันให้หมด โอ้โห นี่ก็ไม่พอใช้คาถาไฟเลย มาอีกแล้ว
本物どれだ？
ตัวนี้แหละ ขวาตรงไม่โดนอีกแล้ว
外れ。
เอา เฮ้ย มาไอ้เจ้าตัวม้วนๆอยู่ไหน
カトン豪華
ไม่ไหนไอ้เจ้าตัวม้วนๆ หาจักระก่อนนะฮะ นี่ไงเผาทีเดียวที่ราบ โอ้ล่วง เอาเฮ้ยไอไอตัว ไอตัวมันมันหายไปไหนอะ มาดีครับ เอ้ยเอ้ย มาเลยตัวมันม้วน นี่ไง นี่ไงหนีเหรอ อ่าเจอตัวมันม้วนเดี๋ยวชาร์จจะกลับแป๊บนึงนะฮะ นี่แน่ครับ ไปยักขาเข้าไป นี่แน่อ่ะกระถาปืนเข้าไป พกให้ เข้ามา ขึ้นมา นี่แน่เข้าไป อืม นี่นี่แน่ทุบ ทุบให้ ฮึบฮึบฮึบ นี่ไง เผา ไปยักอัดเข้าไปนะฮะค่อยๆอัดเข้าไป นี่นะระเบิดเข้าไปทีนึง หาลูกไฟยักษ์เอาไม่โดนดิเย็นหลังไม่หน่อยเดียวนะฮะ
うん、結構やるようになったな。
นี่นะอัดเข้าไปทีนึง
僕らの教育の賜物だよ。
นี่มันต้องตาย เออเรียบร้อย
ありがとなお前ら。
先生って呼んでもらってもいいっすよ。
また少し自信がついたぜ。
โอเค เกโดเหลือพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคสจบนะครับ พลังภาษาร่างกายเข้ากับเส้นสีขาวฮะแขนเจ้าแขนขวาที่เสียไป
いい感じだ。前よりもさらに馴染んでる。
โอ้เริ่มโตขึ้นมากแล้ว พักฟื้นร่างกายอยู่เองตอนนี้
もう違和感はない。自分の体として完全に馴染んだ感じだ。
ขัด กินกับการเป็นร่างกายแบบนี้ไปแล้วสิ
もう少しで会えるぞ。リン、カカシ。
ผมคิดถึงลิงกับคาคาชิอยู่นะตอนนี้
大変だよ。
แย่แล้วละ
ん？
さっき外行ってたんだけど、君の言ってたリンってのがやばいよ。
何があった？
カカシってやつと二人きりで霧隠れの忍びたちに囲まれてる。
まだその体じゃ岩は壊せやしないよ。
ร่างกายแบบนั้นยังทลายหินไม่ได้หรอกนะ
リンとカカシを
ลิงกับคาคาชิซะแล้วอ๋อต้องไปช่วยเพื่อนแล้วครับตอนนี้
助けに行かなきゃ。
僕の体を着るといいよ。
お前、
โอเค
マダラの部下だろ。
นายเป็นลูกน้องมันแต่ละไม่ใช่เหรอ
いいのか？
มันจะดีเหรอ
リンとカカシを助けたいんでしょ？
อยากช่วยลิงกับคาคาชิไหมล่ะ
ありがとう、ぐるぐる。
อืมขอบ ขอบคุณนะจะตัวมันม้วน โอ้ทลายเป็นผงเลยฮะเอาดีละ
行くか。
จะไปงั้นเหรอ
助けてくれたことには感謝する。
ขอบคุณที่ช่วยผมนะ
けど
แต่ผมต้องกลับไป
俺は行く。
แต่ไปต้องกลับ
行かなきゃならねえから。
เหมือนมาแต่ละก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่าจะไปไหนตอนไหน
一直線に目的地に向かう。
ตรงที่จุดหมายเลยโอเค
オッケー。道案内は任せておいてよ。何せ僕の仲間が世界中を見張ってるからね。たやすいもんだよ。
เรื่องนำทางไว้ใจได้เลย
状況は？
うーん、かなりヤバい状況だよ。
ได้เอาเรื่องเลยแหละ
霧隠れの実験体がどうこう言ってるけど、僕はよくわかんない。とにかく、リンもカカシも数十人に囲まれてるみたい。
湊先生は何をしている？
คุณเมโตะทำอะไรอยู่
誰？
ใครเหรอ
黄色い線香は何してるって聞いてんだ。
ประกายแสงสีเหลืองน่ะทำอะไรอยู่
うーん、あの人は何か別の任務中みたいだね。近くにはいないよ。
อ๋อไปตามภารกิจอื่นอยู่นะครับผมไม่ได้อยู่ตรงนี้
こんな時に。カカシ、
คาคาชิ
お前は約束してくれた。
นายสัญญาไว้เลยนะ
頼む、
ขอร้องละ
リンを、
ช่วยลินไว้ด้วย
リンをなんとか守ってくれ。
คงรักลินอยู่เสมอนะครับผม
俺もすぐ駆けつける。雨。
ฝน ไม่ใช่หรอก
違うよ。これはさっきの衝撃で生まれたしぶき。そこにリンとカカシがいるよ。
นี่คือละอองน้ำที่กระเด็นจากการปะทะเมื่อกี้ อืม
どうすんの？
เอาไงดีล่ะ
決まってんだろ。
แน่อยู่แล้ว
このまま突っ込め。
ลุยเข้าไปแบบนี้เลย
なんだ。
คืออะไรน่ะ ฮะ
変なイメージしてんじゃね
นึกภาพแปลกๆสิ
え。んなことあるわけねえだろ。リンは俺とカカシで守るんだ。
อ้าว <coughs> ดินโดนคาคาชิทะลวงหน้าอกนะฮะ ใช้พันปักษาตัดสายฟ้าตัดเข้าไปที่ใจเลย คาคาชิ วาระสุดท้ายของลินแล้ว ดึงสายฟ้าออกมานะฮะเรียบร้อยสิ้นใจลงไป แต่ว่าหน้าอกไม่มีรูนะครับผมเพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันติดเลนนั่นเอง
一体ここはなんだ。
อุ้ยมันเน่งกระจกเงามือมือบุบผาเลยนะเมื่อกี้ เป็นบ้าเลยนะครับ
増援か。
กำลังเสริมเหรอบ้านนะ
バカがたった一人で
แค่คนเดียวเนี่ยนะ
仕留めるぞ。
ฆ่ามัน เอาละ ตอนนี้โอโตะได้สวมได้สึกขาวพวก ninja คิริซะเอจัดไป ปัญหาภารกิจลับ โอ้โหมา เยอะมาก
貴様、この葉隠れの忍びか。
อ่า โอ้โห
なんなんだこいつ。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
何としても止めろ。
โอ้ใช้ได้ อ่าทำการทิ้งออกไป นี่แน่
この戦いぶり。
วิธีต่อสู้แบบนี้
オビト、
พี่โต
君がマダラに選ばれた理由が分かった。
เข้าใจที่มาดาเลือกนายแล้ว โอ้โหได้สวมเทสึขาวแล้วเก่งเลยนะครับผม อ่ะ
何が目的なんだあいつは。
สุดยอด อ่า ผมมาโอ้ลูกกระจอก แกไม่มีวันสู้ฉันที่มีความโผที่มีตาได้หรอกนี่ไง อะไร โอ้อ๋อการ นี่แน่ ปะ เว้น นี่ไง ผมมา กำลังเสริมของที่เหลืออีกนิดเดียวนะฮะ ไม่ อ๋อคานจะคานหนีเหรอจะคานหนีเหรอไป โอ้ยกระโดดยาวอะ นี่แน่ อ๋อกำจัดร่างต้นเหรอ สวย วิ่งลงไป อ่ะเข้ามาเลยพวกไอ้ไอ้พวกง่อย โอ้ตอนนี้ตอนนี้ตัวของโอปิโตะก็เศร้าหน้าดูเลยนะครับผม นี่
俺の正体全滅。
ตายมัน
なぜだ、なぜたった一人を止められん。
ตายหนีอ่ะ ก็ นี่ไง ออกสายยักษ์ ไป อ่า ตกคลั่งนะฮะโอไปตกคนนี้ ท้องฟ้าเป็นสีเลือดเลยนั่นเอง
そうか。
อย่างอย่างนี้นี่เอง
俺は
ฉัน
地獄にいる。
อยู่ในนรกสินะอ้าว
この世は思い通りにはいかぬことばかりだ。
โลกนี้เนี่ยมักเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เป็นดังหวัง
夢だから何だって思い通り。死んだ人だって生きてることにできる。
リン、
เป็น
もう一度、もう一度君のいる世界を作ろう。俺が
อาณาจักรของโลกใบนี้
この世の因果を断ち切る。
จะเป็นคนตัดให้มันขาดเอง
そのために帰ってきた。
กลับมาเพื่อสิ่งนี้นี่แหละ
誰にも見られてはいないだろうな。
ผมไม่ถูกใครเห็นเข้าหรอกนะ
見ていたのは僕だけ。
ที่เห็นก็มีแค่ผมคนเดียวฮะ
オビと敵を全員倒しちゃったから大丈夫。
ผมไปตรวจจัดการศัตรูทั้งหมดด้วยตัวคนเดียวเพราะงั้นไม่เป็นไร
ただカカシだけは見逃したみたい。まあ気絶してたから何も見てないけど。
かつての仲間だけに未練があったか。
違う。どうでもよかっただけだ。この世にあいつが生きていようが死んでいようが、もうどうでもいい。これから作る世界に
อ๋อ มันดูอันเหมือนเราดู anime ตอนนึงเลยนะฮะตอนนี้
カカシもいる。リンも。
ยี่สิบกว่าทีแล้ว
俺に夢の世界の作り方を教えてくれ。
มาละ
マダラ。
もう礼はいらん。
ได้ไม่ต้องปลอบใจ
こっちへ来い。
ทางนี้เร็ว
今日からお前が救世主だ。
ตั้งแต่วันนี้นายคือผู้กอบกู้โลก
夢の世界、その作り方は至極簡単だ。要は俺の作り出した現実世界に全ての人間を連れてくるだけ。ただし、術の規模を月を使って拡大しなければならない。
อาจันทานิรันดร์
そうだな。
จริงสินะก่อนอื่น
まずお前に六道仙人と十尾について知ってもらう。そして
เราต้องเรียนรู้กับเซียนหกวิถีกับสิบหางเสียก่อน รวมทั้งแผนเนตรจันทราของข้าด้วย
俺の月の目計画もな。
โตเป็นหนุ่มแล้วเหรอ
先の戦いで柱間細胞を手に入れた俺はそれを移植した。そして寿命で死にかけた時だ。輪廻眼を開眼したのだ。
อ๋อ
それは同時にある封印を解くことにもなった。口寄せできたのだ。十尾の抜け殻、
อ๋อเทว
外道魔像を月からな。
เทวรูปมันเอาเรียกมาจากดวงจันทร์นี่ไง
その後、すぐに魔像の体を触媒にして柱間細胞を培養したのがこれだ。
เซสึดำเหรอ
こいつに俺の意志を入れた。半分は俺だと思え。さあ、動け。俺が復活するまでの間、お前が、うちはマダラだ。
ว่ามาดาระ อ่าอยู่ในขุมนรกก็จบไปแล้วนะครับผม ดู anime ดีๆหนึ่งตอนเลยตอนนี้ โอเคเอาละขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากนะครับผมใน part นี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันข้างหน้าใน part อื่นครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปฝากกด Like กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม PYCSRJ แล้วเราจะมาตามกันต่อที่ part หน้านะครับผม part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ